มีขนมปังก่อนครับ ก็มีเพิ่นหลายๆ ได้มีแต่ซ้ำแจกนี่ก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่มขึ้นอีกเด้อ เดี๋ยวให้คนละชิ้นนะครับเด้อ คนมันหลาย บ่ได้ซื้อลูก แจกฟรีครับ
สองอันได้บ่ ให้แม่
เอาล่ะ
ขนมปังจ้า
แจกฟรีครับ ผู้ละชิ้นครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
แจกฟรี แจกฟรี
เอาไปให้ยาย ฝากไปให้ยายนะเด้อ เดี๋ยวยาย เดี๋ยวเอาฝากไปให้ยาย ครับผม มีพอในหลายเด้อครับ เดี๋ยวสินึ่งใหม่ครับ
โอ้ ขนมปังเทวดาอีหลีตัวนี้ วันเกิดเจ้าบ่มื้อนี้
บ่ ของเอฟซีครับ
บอกเอฟซีมันใจดี ขอบคุณมาก
แต่ของยายน่ะได้แล้วไป
ได้ เอาไปให้เรา
อันนี้เนี่ยเจ้าต่างหากเนาะ เราก็ใส่ถุงให้เราเนี่ย
มาให้เรา
คนท้อง พ้อกันอีกแล้ว อะไรเนาะ เดี๋ยวคนท้องจะใส่ถุงให้เด้อ เอาไปไง ครับผม เอาเด้อ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้คนท้องกันเด้อ มาอย่างนี้มา
ค่ะ
ค่ามื้อบ่
จ้า
เอา กินขนมปังเทวดาแล้วก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ จ้า ให้คลอดง่ายๆ ออกง่ายๆ เด้อ
จ้า
อ้าว สาธุครับ ครับผม
เอามาแจกจ้า
แจกครับแม่
ขออีกจักอันนะจะไปทอด ขอบคุณค่ะ สองอันเลยนะจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า
ครับ เอาเหลือสองชิ้นครับ ใครจะกินครับ ลงมาเอาเด้อครับ เหลือสองชิ้นแจกฟรีครับ เหลือสองชิ้นครับ แจกฟรีครับ สองคนมาเอา จะใส่ถุงให้เลยเด้อ
นี่นั่นเจ้านี่
อันนี้อยู่ในเพจ
ไลฟ์สด
ขนมปังเทวดา
รอแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวสิจัดขึ้นใหม่บัดเทื่อนี่
เพิ่นบ่ให้ว่าเป็นหยัง เพิ่นให้ว่าอ้าย
เออ แต่มื้อพ่อใหญ่นี่มีไกลๆ เลย บ่ให้กินเลย
อ้ายจะได้ อ้ายที่ไลฟ์สดได้ดู
อ้าย โชคดีครับ โชคดีครับ หมดแล้ว หมดแล้ว ได้เฮ็ดใหม่ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวจัดให้ใหม่